ต่อไป ค่าที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้ของ x จะเป็นเท่าไหร่ ถ้าค่าประมาณจำนวนเต็มพันของ x เท่ากับ 4,000 ก็เอ้ย เนี่ยอาจจะเริ่มงงแล้วเนาะครับว่าทำยังไง วิธีการคือ อะไรเอ่ย ก็ลองมาดูลองคิดดูครับว่าจำนวนอะไรบ้างที่ประมาณ แล้วมันจะได้ที่ประมาณเป็นจำนวนเต็มพันแล้วมันจะได้ 4,000 ก็ 3,600 ถูกไหม3,600 ใช่ไหมครับ 3,600 ใช่เปล่า ใช่เนาะ3,600 ประมาณจำนวนเต็มพันก็ได้ 4,000 ทีนี้แล้ว 3,550 อ่ะ ก็ประมาณจำนวนเต็มพันได้ 4,000 เช่นกัน แล้ว 3,500 ประมาณจำนวนเต็มพันได้ก็ยังได้ 4,000 ครับ แล้วต่อไป 3,450 ตัวนี้ประมาณจำนวนเต็มพันได้ อะไรครับ ตัวนี้ประมาณจำนวนเต็มพันได้ไม่ถึง 4,000 นะครับ ได้ 3,000 เพราะฉะนั้น ก็ลองดูง่ายๆฮะอย่างนี้ฟึบ ค่าประมาณจำนวนเต็มพันเนี่ยฮะมันจะอยู่ในช่วงนี้ถูกไหม 3,000 4,000 เราก็ต้องเขียน ใช้เส้นจำนวนเขียนใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้เราก็มาดูว่า คือปกติแล้วเวลาเราจะประมาณอะไรสักอย่างเนี่ยฮะแล้วก็เขียนมาบนเส้นจำนวนแล้วก็ดูว่าใกล้ตัวไหนมากกว่าถูกไหมครับ ทีนี้เขาบอกว่า ค่าที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้ของ x จะเป็นเท่าไหร่ถ้าประมาณจำนวนเต็มพันของ x เท่ากับ 4,000 แล้วก็มาดูครับว่าช่วงไหน ที่มันจะประมาณได้ 4,000 บ้าง ซึ่งก็คือช่วงที่นี้ ถูกไหมครับ คือช่วงที่ใกล้เคียงกับ 4,000 มากกว่า 3,000 หรือ 5,000 ซึ่งมันจะตั้งแต่ตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ 3,500 ไปจนถึง 4,499 นั่นเอง เนาะ เพราะฉะนั้นเขาถาม น้อยสุดที่เป็นไปได้ของ x ถ้าประมาณจำนวนเต็มพันเท่ากับ 4,000 ก็ต้องตอบว่า 3,500 ครับ นั่นเองเนาะ ข้อนี้ก็เลยตอบ 3,500 ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาถามว่าแล้วมากที่สุดที่เป็นไปได้เท่าไหร่ ก็ตอบว่า 4,499.999999999 ไปเรื่อยๆเนาะ ในกรณีที่เขาไม่ได้ระบุว่าเป็นจำนวนเต็มถูกไหมฮะ แต่เขาระบุว่าเป็นจำนวนต่ำถ้าเขาระบุว่าเป็นจำนวนเต็มก็ตอบก้อนนี้นะครับ คือ 4,499 เนาะ โอเค ก็นี่ก็เป็น คล้ายๆว่าย้อนกลับจากการประมาณอีกทีนะครับ คือตอนแรกเนี่ยเรามีค่าประมาณถูกไหมเอ้ย ตอนแรกเรามีจำนวนมาให้ แล้วเราให้หาค่าประมาณ อันนี้พี่ย้อนกลับอีกทีนึง คือพี่มีค่าประมาณมาให้ แล้วพี่น้องหาจำนวน ซึ่งก็จะหาได้เช่นกัน เพราะเรารู้นิยามกันของมันมาแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่า 3,500 ขึ้นไปเราจะปัดขึ้น เพราะฉะนั้นต่ำสุดที่เป็นไปได้ก็ต้องเป็น 3,500 นั่นเอง โอเค ข้อ 6 ก็เลยตอบ 3,500 ครับ
พี่คะนมเย็นไหมคะ
อืมขอบคุณค่ะ ความรู้ก็เหมือนไอติมเนาะต้องรีบกินก่อนละลาย
อืมค่ะ